นะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีนะครับเดี๋ยวในเวลา 1 ทุ่มตรง
ในวันเสาร์ที่ 20 เมษายนครับ
นะครับเริ่มกันนะที่ฝั่งผู้มาเยือนนะครับเชียงใหม่ FC นะครับกระต่ายป่านะครับ
คิกออฟอยู่ ตามหลังระยอง FC อยู่
จันทบุรี FC นะ รอสัญญาณกันนะครับ เริ่มเกมการแข่งขันนะเป็นจันทบุรีนะครับคิกออฟเริ่มเกมก่อนนะครับบุกจากซ้ายไปขวากดไลค์กดแชร์กันนิดนึงนะเป็นกำลังใจให้กับทั้ง2ทีมด้วยนะครับไปดูจังหวะนี้กันนะปฏิพัฒน์พยายามลากไปเองนะครับแล้วก็ไหลขึ้นให้โมตาวางเข้าไปเน้นๆนะครับลูกนี้ได้โขกด้วยนะโดยชรินบุตรฮาดนะครับกลับไปก่อนให้มารยอนพลิกเข้าในแล้วจะทำอย่างไรลากหลบ1หลบ2หลบ3แล้วยิงเองเลยครับแต่ยังติดอิทธิพลจังหวะจะยิงซ้ำได้ไหมชรินยังไงฮะตวัดกลับเข้ามาแล้วยังไงปฏิพัฒน์โอ้โหโดน สกัดไว้ได้ก่อนแล้วผู้รักษาประตูเจ็บฮะไปชมภาพช้าจังหวะนี้อีกครั้งหนึ่งนะเบเมโนมารยอนเนี่ยไม่ส่งฮะแล้วแกแหวก1แหวก2แหวก3แหวก4นะได้ยิงด้วยฮะมารยอนจะรับหน้าที่เปิดลูกเต็มมุมลูกนี้เข้าไปนะมารยอนขอเข้าไปนะครับโอ้บอลมัน กุกกิกอยู่ตรงนั้นนะฮะมีโมตาวิ่งประคองแล้วได้ขอเน้นๆเข้าไปนะ มารยอน ลองยิงนั่นดีนะครับ แต่บอลยังเข้ามืออิทธิพลคำสุพรมนะครับเทวา วางไปก็ยังติดนะครับบอลมาเข้าทางเกียรติศักดิ์พยายามพลิกไปนะก็ติดอีกเหมือนกันนะครับเข้าทางพงรวิทย์ไหลต่อก็ล้นไปอีกแต่ก็ยังไปเข้าทางด้านแพทริกโมตามองในแล้วคอสเน้นๆก็ไปนะครับบอลมันเลยมาที่ณัฐวุฒิตานตะเวนลองยิงแต่ติดฮะ แพทริกโมตาไปไม่ได้นะแล้วจะโดนแย่งไหมนะครับสำเริงโอ้ อาศัยความขยันแล้วได้คอสเข้ามาด้วยนะครับและโขกเรียบร้อยเลยครับโอ้โหเป็นจังหวะผิดพลาดนะครับของฝั่งจันทบุรีเองนะครับและโดนลงโทษโดยอมรเทพเมืองดีนะไปชมภาพช้าอีกครั้งหนึ่งเนี่ยสำเริงเนี่ยไปพัวพันก่อนนะแล้วอมรเทพเนี่ยเหลี่ยมดีกว่านะครับ ลูกนี้เนี่ยเหลี่ยมดีกว่าแล้วลุกขึ้นมาคอสเลยนะครับ และหมดเวลาแข่งขันใน 45 นาทีแรกนะครับ จะมีประตูเพิ่มเติมหรือไม่นะไปรับชมกันต่อนะครับในอีก 45 นาทีที่เหลือครับ เชียงใหม่นะเคลียร์ลูกเริ่มเล่นเกมแข่งขันในครึ่งเวลาหลังนะครับสกอร์นำอยู่ชมเกมแข่งขันกันต่อครับพงรวิทย์ลาขึ้นมาแล้วลองกึ่งยิงกึ่งผ่านเข้าไปแล้วบอลเนี่ยมันหลุดมือด้วยนะฮะ มารยอนยังตามเก็บไว้ได้ พลิกสวยครับหลบ1หลบ2หลบ3และไหลชิงกันสวยฮะมารยอนหลุดไปแล้วยังยิงครับโอ้โห ตัดคำสัตว์ไหลเข้ากลางมาให้เทวาลองส่งไกลแล้วลูกที่ชนกันแล้วบอลมันไปเข้าทางมารยอนนะ โอ้โหแต่อะไรหรือเปล่าฮะ ไลแมนน่าจะยกเป็นจังหวะล้ำหน้าฮะจังหวะนี้ เอาละครับ เนี่ยจีรวัฒน์จิงชัยภูมิทำชิ่งกับปฏิพัฒน์แล้วคืนให้กับเทวาส่องไกลจากระยะ40กว่าหลาลูกนี้เนี่ยบอลออกจากเท้าไม่ล้ำแน่นอนนะฮะการันตียืนยัน 100% นะจันทวงศ์กับเบนเบโนมาริออนนะ พงรวิทย์ไม่ยิงแล้วให้มาริออนเนี่ยโอ้ปั่นลูกนี้จ่ายลูกนี้เนี่ยไม่รับหน้าครับปฏิพัฒน์ไหลต่อให้กับมาริออนได้จังหวะโอกาสแล้วลองยิงทันทีลูกนี้ก็ยังติดมือของอิทธิพลอีกแล้วครับ พงรวิทย์ขอเข้าไปที่ปากประตูแล้วเรียบร้อยครับเช็ดแล้วเหี และเป็นณัฐชัยศรีสุวรรณนะฮะที่โขกเข้าไปฮะ ไปชมจังหวะประตูตีเสมอครั้งนี้ครั้งนึงครับพงรวิทย์เนี่ยเปิดเข้าไปที่ กลางประตูเลยนะครับแล้วทางด้านณัฐชัยศรีสุวรรณเนี่ย ขึ้นโขกแบบเน้นๆนะฮะเลือกมุมเลือกฉากเรียบร้อยนะครับเกียรติศักดิ์นะครับไหลต่อ ให้กับธรรมยุทธ์ เล่นสั้นๆกันนะและลองยิงทันทีนะครับลูกนี้มาหลุดกรอบออกไปฮะ หัวใจจิตวงศา บรรจงเคาะเข้าไปลูกเนี้ยมาโอ้โห เรียกว่าพยายามจะเล่นกับห่วงเวลาทุกๆวินาทีจริงๆฮะ และผู้ตัดสินเนี่ยไม่เตะสักทีผู้ตัดสินก็เป่าหมดเวลาการแข่งขันไปเลยนะครับ โอ้เป็นเกมที่เข้มข้นสนุกตื่นเต้นเร้าใจจริงๆนะครับ